ไม่ก็มีแต่ความว่างเปล่า พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วินิดาสุกายบรรณาธิการข่าว วโรกาสมังกรพิษและนันทคมประสาทพรอ่าน
คุณกำลังฟังมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร
แมสพี่มีหรือเปล่า มีหรือเปล่า ต้องมี อย่าลืมใส่แมสกันทุกครั้งเมื่อต้องออกจากบ้าน อยู่ห่างกันอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตรหมั่นล้างมือบ่อยๆ ด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์เจล สแกน คิว อาร์ Code เช็คชื่อ ไทยชนะ หรือหมอชนะก่อนเข้าหรือออกจากร้านค้า อาคาร และสถานที่ สังเกตตัวเอง หากมีอาการป่วย มีไข้ ไอ มีน้ำมูก เจ็บคอ ไม่รู้รส ไม่รับกลิ่น โปรดรีบพบแพทย์ ด้วยความห่วงใยจากกรมควบคุมโรค สายด่วน หนึ่งสี่สองสอง
เพิ่มพลังให้เครื่องยนต์ของคุณตอบสนองทุกการขับเคลื่อนอย่างสูงสุด ด้วยเวลลอยนิวตรอนซูเปอร์คอมมอนเรลน้ำมันเครื่องสังเคราะห์ชั้นนำที่ได้มาตรฐาน เอ พี ไอ ซี เค สี่ ช่วยให้เครื่องยนต์สะอาดประหยัดเชื้อเพลิง เพิ่มกำลังรอบได้อย่างเต็มที่ เหมาะกับเครื่องยนต์ดีเซลคอมมอนเรลของรถกระบะและ เอส ยู วี ตอบสนองทุกการใช้งานของเครื่องยนต์ด้วยเวลลอยนิวตรอนซูเปอร์คอมมอนเรลกระป๋องสีทอง เวลลอย ลื่นเหลือล้น ทนเหลือหลาย คุยกับผู้ประกอบการธุรกิจสตาร์ทอัพ เอส เอ็ม อี และให้คำปรึกษาไปกับสองผู้เชี่ยวชาญ ลัคนาสุริยง และชัตพรโยเหลา ในรายการเพาะกล้าธุรกิจ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยง ฟังสดๆทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดห้า ออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท สมาร์ทบอม ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช และ on mobile application Smart Bomb Radio
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย
รายการ Insider Talk โดยทนงขันทองและทีมงาน
สนับสนุนโดย
ออดาสครีมย้อมผม ปิดผมขาวใน ห้า นาที ใช้สะดวก ติดทนนาน ย้อมง่าย หอมละมุน
อรุณสวัสดิ์ท่านผู้ฟังทางมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า ครับแต่เวลาของรายการ Insider Talk วันนี้เราพบกันเช้าวันอังคารที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่กับผมกิตติดิษฐ์ธนดิษฐ์สุวรรณครับ ท่านผู้ฟังครับวันนี้เรามาตามกันต่อกับผลพวงทางการเมืองที่กำลังจะเกิดขึ้นกับโดนัลด์ทรัมป์นะครับ หลังเหตุการณ์จลาจลบุกยึดอาคารรัฐสภาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วซึ่งเมื่อวานนี้ก็ได้เล่าให้ฟังไปแล้วนะครับว่าสภาผู้แทนราษฎรที่นำโดยพรรคเดโมแครตซึ่งครองเสียงข้างมาก เตรียมที่จะเดินเครื่องเร็วเลยครับเพื่อถอดถอนทรัมป์ให้ได้ในช่วงสัปดาห์สุดท้ายก่อนที่ทรัมป์จะหมดวาระคือวันนี้วันที่ สิบสอง มกราคม นั่นก็เท่ากับว่าทรัมป์เหลือเวลาอีกไม่ถึงแปดวันเท่านั้นนะครับก็จะต้องลงจากตำแหน่ง แต่เมื่อลงมติไปแล้วปั๊บอาจจะเก็บไว้ก่อนนะครับเก็บไว้ก่อนประมาณสักสามเดือนกว่าๆหรือว่าหนึ่งร้อยวันก่อนที่จะส่งให้วุฒิสภาพิจารณา เพื่อให้สวได้ไป รับรองนะครับบรรดาผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งในคณะรัฐมนตรีของรัฐบาลชุดใหม่ของประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ยให้เสร็จก่อน แต่ก็ยังไม่แน่นอนนะครับว่าสวเนี่ยจะทำตามพรรคเดโมแครตหรือเปล่าสำหรับสวพรรครีพับลิกัน เพราะว่า ทางวุฒิสภานะครับ หลังจากที่สส โหวตถอดถอนทรัมป์เสร็จปั๊บ ส่งเรื่องต่อไปยังวุฒิสภา วุฒิสภาเนี่ยต้องใช้เสียงสองในสามนะครับเพราะฉะนั้นต่อให้ตอนนี้เดโมแครตได้ไปแล้วห้าสิบที่นั่งคือครึ่งหนึ่งแต่ก็ต้องการเสียงของรีพับลิกันอีกถึงสิบกว่าคน แล้วรีพับลิกันหลายคน ก็มีมุมมองตรงกันกับฝากฝั่งของทำเนียบขาวนะครับว่าการถอดถอนเนี่ยนะฮะซึ่งแน่นอนว่ามีจุดประสงค์ทางการเมืองนะครับแล้วประธานาธิบดีทรัมป์ก็เหลือเวลาอีกแค่ไม่กี่วันเท่านั้นเนี่ย แทนที่จะทำให้ประเทศนะครับกลับมานะฮะลดราวาศอกเลิกแบ่งฝั่งแบ่งฝ่ายยิ่งจะทำให้ความแตกร้าวในประเทศมันหนักขึ้นกว่าเดิมนะครับล่าสุดเองวันนี้มีความคืบหน้านะครับคือเมื่อวานนี้ครับ ทางสสนะฮะของพรรคเดโมแครตก็ได้เสนอญัตติเป็นที่เรียบร้อยครับ ญัตติในการถอดถอนทรัมป์ออกจากตำแหน่งซึ่งก็คือรอบที่สองนะครับถ้าโหวตถอดถอนผ่านซึ่งก็น่าจะผ่านนั่นแหละนะฮะก็จะทำให้ทรัมป์กลายเป็นประธานาธิบดีคนแรกในประวัติศาสตร์ที่ถูกถอดถอนสองครั้งในสมัยเดียวนะครับ สำหรับญัตติถอดถอนทรัมป์เมื่อวานนี้เป็นเอกสารที่มีความยาวสี่หน้ากระดาษด้วยกัน สำหรับข้อหาที่ ผู้ที่ยื่นญัตตินะครับกล่าวหาทรัมป์ มีอยู่ข้อหาเดียวครับนั่นก็คือ ยุยงส่งเสริม ยั่วยุปลุกระดมให้เกิดการก่อจลาจล ให้เกิดการก่อกบฏขึ้น บอกแบบนี้ด้วยนะครับว่า ประธานาธิบดีทรัมป์ได้เป็นอันตรายอย่างร้ายแรงต่อความมั่นคงของสหรัฐ และสถาบันทางการเมืองซึ่งก็คือฝ่ายบริหารคือรัฐบาล บอกว่าการที่ ประธานาธิบดีทรัมป์ยังคงอยู่ในตำแหน่งต่อไปถึงแม้จะอีกไม่กี่วันนี้ ยังถือเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของชาติต่อประชาธิปไตยต่อรัฐธรรมนูญนะครับแต่ก่อนอื่น ปรากฏว่าก่อนที่ เดโมแครตนะครับโดยสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยจะ เดินหน้าเรื่องการลงมติถอดถอนทรัมป์ มีขั้นตอนแบบนี้ก่อนครับ คือก่อนอื่นเนี่ย เดี๋ยวจะมีการลงมติเป็นการแสดงออกในเชิงสัญลักษณ์ก่อน โดยสภาผู้แทนราษฎรนะครับ จะมีการลงมติก่อนเพื่อ ให้ ทางรองประธานาธิบดีไมค์เพนซ์ เรียกร้องครับให้ไมค์เพนซ์ ใช้อำนาจตามบทบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญครั้งที่ ยี่สิบห้า หรือ twenty-fifth Amendment ในการถอดถอนทรัมป์ออกจากตำแหน่ง คือปลดลงมาเนื่องจาก unfit นะฮะหรือว่าไม่มีความสามารถที่จะบริหารประเทศอีกต่อไป อย่างที่ผมอธิบายไปในรายการของเราเมื่อวานนี้นะครับ คือก่อนอื่น เดี๋ยวสภาล่างเนี่ยนะครับ คือสภาผู้แทนราษฎร จะใช้วิธีนี้ก่อน เอาละไม่ถอดถอนในทันที เอาแบบนี้ก็แล้วกันนะครับ เรียกร้องก่อน เป็นเชิงสัญลักษณ์ให้ไมค์เพนซ์ทำอะไรบางอย่าง โดยให้เวลาไมค์เพนซ์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในการตัดสินใจ ถ้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไมค์เพนซ์ไม่ทำอะไร ซึ่งก็ไม่น่าจะทำอะไรนะฮะ จากกระแสข่าวที่ออกมาคือคงไม่อยากทำอะไรไปมากกว่านี้ แล้วเดี๋ยวสภาผู้แทนถึงจะเดินหน้าลงมติ ถอดถอนทรัมป์ใช้อำนาจของฝั่งนิติบัญญัติของสภาคองเกรสอีกทีหนึ่งนะครับ กลายเป็นว่าเมื่อวานนี้เนี่ยก่อนที่ จะมีการลงมติกันโดยฝั่งของเดโมแครตนะฮะ มีสสพรรครีพับลิกันพยายามที่จะบล็อกไม่ให้มีการลงมติทันทีนะครับ ก็เลยทำให้ ต้องเลื่อนออกมาครับ เมื่อวานนี้ก็มีการ เรียกว่าอภิปรายกันไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยววันนี้น่าจะมีการลงมติสำหรับตัวที่เรียกร้องให้รองประธานาธิบดีปลดทรัมป์นะครับ จากนั้นถ้าเกิดวันนี้ลงมติผ่านไปได้ อย่างที่บอกไปครับ แนนซี่ เพโลซี ประธานสภาผู้แทนราษฎร เธอนั้นให้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับรองประธานาธิบดีไมค์เพนซ์ในการที่จะทำอะไรสักอย่าง เพื่อให้เป็นไปตาม twenty-fifth Amendment นั่นก็คือถ้าเกิดหมดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง วันพุธก็คือวันพรุ่งนี้ คราวนี้แหละครับที่สภาผู้แทนราษฎรจะเดินหน้า กระบวนการโหวตถอดถอนทรัมป์ไม่ต้องทำอะไรเยอะแล้วนะฮะ เห็นกันชัดเจนว่าทรัมป์พูดอะไรและเกิดอะไรขึ้นกันบ้าง ขณะเดียวกันครับ ตอนนี้เนี่ยในสภาคองเกรสกำลังมีอีกหนึ่งความพยายามเกิดขึ้น นั่นก็คือสภาคองเกรสจะมีการลงมติ เพื่อกันเลยนะครับ ไม่ให้ทรัมป์สามารถลงสมัครรับเลือกตั้งได้อีก คือหลายคนอาจจะเข้าใจผิดๆแบบนี้นะครับว่า ถ้าเกิดทรัมป์ถูกถอดถอนในรอบที่สองนี้ สมมุติก็แล้วกันว่าถอดถอนสำเร็จนะครับ ทั้งในสภาล่างแล้วก็ในสภาสูงด้วย ก็จะหมายความโดยอัตโนมัติว่าทรัมป์ไม่สามารถลงสมัครรับเลือกตั้งได้อีก ในความเป็นจริงไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ คือต้องโหวตถอดถอนทรัมป์ให้เสร็จก่อน ทั้งฝั่งของสภาผู้แทนแล้วก็วุฒิสภา หลังจากนั้น วุฒิสภาถึงจะมีอำนาจในการลงมติเพิ่มเติม ในอีกคำถามหนึ่ง นั่นก็คือ ควรจะให้ผู้นำที่เพิ่งจะถูกถอดถอนไปคนนี้ ลงสมัครรับเลือกตั้งได้ต่อไปในตลอดชีวิตนี้อีกหรือไม่ แล้วหลังจากนั้น ถึงจะมีการโหวตในคำถามนี้อีกทีหนึ่งเพื่อการไม่ให้ทรัมป์มาเล่นการเมืองอีกนี่นะฮะคือไม่สามารถลัดขั้นตอนได้ครับ ก่อนอื่นต้องให้สภาล่าง โหวตถอดถอนด้วยเสียงเกินครึ่ง จากนั้นให้วุฒิสภาโหวต ปลดทรัมป์ถอดถอนทรัมป์ด้วยเสียงสองในสาม แล้วถึงจะนี่แหละครับ โหวตด้วยเสียงกึ่งหนึ่งขึ้นไป เพื่อการไม่ให้ทรัมป์ลงสมัครรับเลือกตั้ง ต้องเป็นหนึ่ง สอง สาม เรียงไปตามลำดับขั้นตอนแบบนี้จะเอาอะไรมาขึ้นก่อนขึ้นหลังไม่ได้นี่นะครับก็นั่นก็หมายความว่า ในกรณีของการถอดถอนทรัมป์นั้น มีการมองถึงขั้นไปในอนาคตนะว่าจะทำยังไง ไม่ให้ทรัมป์เนี่ยหวนกลับมาได้อีกเพราะถ้าเกิดถูกถอดถอนอย่างเดียวโดยเฉพาะกรณีของแค่สภาล่าง สองพันยี่สิบสี่ อีกสามปีข้างหน้า เดี๋ยวทรัมป์ก็กลับมาได้อีกครับ แล้วดีไม่ดีเนี่ยถ้ากลับมาคราวนี้อาจจะมาแก้เกมอาจจะมีโอกาส กลับมาเป็นประธานาธิบดีอีกรอบก็ได้เพราะรัฐธรรมนูญไม่ได้ห้ามเอาไว้แต่ในความเป็นจริงจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ก็คงจะเดายากอยู่นะครับคงจะคาดการณ์ได้ยากเพราะอะไร เพราะในประวัติศาสตร์การเมืองของสหรัฐอเมริกา ไม่เคยมีประธานาธิบดีคนไหนเลยนะครับที่ถูกถอดถอน โดยสภาคองเกรสสำเร็จ มีแค่จบอยู่แค่สภาผู้แทนเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดทรัมป์เป็นคนแรกที่ถูกถอดถอนแบบเสร็จสรรพทุกขั้นตอนทรัมป์ก็จะเป็นคนแรกในประวัติศาสตร์เพราะฉะนั้นไม่ต้องพูดถึงครับเรื่องที่บอกว่าสภาคองเกรสวุฒิสภาจะไปลงมติเพื่อไม่ให้ทรัมป์มาเล่นการเมืองอีก มันก็ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนกับผู้นำคนที่ผ่านๆมา นี่ก็จะเป็นครั้งแรกเหมือนกันไม่เคยมีตัวอย่างให้เห็นนะครับ ยังไม่หมดเพียงแค่นั้นครับ พรรคเดโมแครตเนี่ย คือจะเรียกว่าผ่านกฎหมายผ่านญัตติ เพื่อตอบโต้ทรัมป์เรียกได้ว่าทุกอย่างเลยนะครับบล็อกทรัมป์ทุกวิถีทางไม่อยากให้ทรัมป์ ทิ้งมรดกหรือว่าทิ้งชื่อเอาไว้ แบบนี้ฮะสสจากพรรคเดโมแครต ของรัฐแคลิฟอร์เนียนะฮะ ชื่อว่าสสลินดาซานเชส ได้มีการเสนอกฎหมายครับ เสนอร่างกฎหมายที่จะกำหนดเลยว่าห้ามเอาชื่อของโดนัลด์เจทรัมป์เนี่ย ไปตั้งเป็นชื่อของสถานที่ สาธารณะต่างๆไม่ว่าจะเป็นโรงเรียน ฐานทัพสนามบินทางด่วนถนนหนทางแม้กระทั่งเก้าอี้ม้านั่ง ห้ามเอาชื่อทรัมป์ไปตั้งเป็นชื่ออะไรต่างๆเหล่านี้เด็ดขาดนี่นะฮะ นี่คือความพยายามของเดโมแครตหลากหลายวิถีทาง ไม่ใช่แค่การ ผลักดันเรื่องการถอดถอนทรัมป์อย่างเดียวตอนนี้มันมีอะไรที่มากกว่านั้นเยอะนะครับทีนี้ถามว่าทรัมป์เนี่ยตอนนี้ทำอะไรบ้าง หลังจากที่วันก่อน มีการแถลงข่าว จากทำเนียบขาวนะครับ ยืนยันว่า เดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนผ่านอำนาจให้กับประธานาธิบดีคนใหม่ในวันที่ ยี่สิบ มกราคมนี้แล้วก็ทำทีเป็น ประนามนะครับเหตุการณ์บุกยึดอาคารรัฐสภาบอกว่าเป็นการกระทำที่ชั่วร้าย เนี่ยนะฮะจากนั้นทรัมป์ก็เงียบไปนะครับมีการเคลื่อนไหวบ้างใน Twitter ก่อนที่ตัวเองจะโดนบล็อกทุกวิถีทาง ทีนี้ในโลกออนไลน์ทรัมป์ก็ทำอะไรไม่ได้โดนบล็อกทั้งทาง Twitter ทาง Facebook ทาง Instagram ปรากฏว่าทรัมป์ก็เงียบเลยนะฮะ เงียบเลยนะฮะแล้วก็มาวันนี้เนี่ยคาดกันว่า เดี๋ยวทรัมป์จะมีความเคลื่อนไหวครั้งแรกครับ ถามว่าจะไปทำอะไรทรัมป์อาจจะเดินทางออกจากทำเนียบขาวไปที่รัฐเท็กซัสนะครับจะไปดูส่วนของกำแพง ที่สร้างกั้น ระหว่างสหรัฐกับเม็กซิโกที่เมืองอาลาโมนะครับก็จะไปตรวจแล้วก็ไปโชว์ว่าอย่างนั้นเถอะว่านี่ไงนโยบายที่หาเสียงมาตั้งแต่ต้นนะครับว่าจะสร้างกำแพง กั้นพรมแดนระหว่างสหรัฐกับเม็กซิโกก็จะไปโชว์อย่างนั้นเองนะครับแต่ในความเป็นจริงกำแพงเนี่ยสร้างไปได้นิดเดียว นะครับก็ถือว่าไม่ได้สำเร็จแล้วทุกคนก็แทบจะเห็นตรงกันนะฮะว่ากำแพงมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะครับเพราะว่า ในความเป็นจริงเนี่ยใช้เทคโนโลยีใช้การลาดตระเวนยังจะดีสักกว่าเพราะว่าพรมแดนธรรมชาติก็มีเยอะแยะมากมายนะครับเหมือนกันกับกรณีประเทศไทยที่พรมแดนมันเยอะนะฮะที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านการจะดูแลป้องกันทั้งหมดมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายอันนี้ก็คงจะพยายามหลีกเลี่ยงไปทำอย่างอื่นเพื่อเป็นการกลบเกลื่อนสิ่งที่ตัวเองทำเอาไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับขณะเดียวกัน เดี๋ยวทรัมป์ก็จะมีการจัดพิธีด้วยนะครับมอบ รางวัล เอ่อเหรียญอิสรภาพนะครับหรือว่า Medal of Freedom นะครับในทำเนียบขาวนะฮะซึ่งก็จะเป็นเรียกว่า รางวัลตอบแทนที่มีเกียรติยศสูงที่สุดแล้วนะครับที่ประธานาธิบดี จะสามารถมอบให้กับพลเรือนได้นะครับก็อย่างเช่นตอนที่โอบามานะฮะก่อนที่ตัวเองจะลงจากตำแหน่งไป สิ่งท้ายๆเลยที่โอบามาทำก็คือการเซอร์ไพรส์ รองประธานาธิบดีโจไบเดนในขณะนั้น ด้วยการ มอบ เหรียญแห่งอิสรภาพนี่แหละครับให้กับโจไบเดน ซึ่งวันนั้นเองนะครับถ้าท่านผู้ฟังลองไปหาภาพดูนะฮะ ประทับใจมากนะครับโจไบเดนนี่น้ำตาไหลเลยนะฮะคือมันเป็นรางวัลที่ทรงเกียรติจริงๆนะครับแล้วน้อยคนที่จะได้ แต่พอมาถึงยุคของทรัมป์นี่ เอ๊ะความมีเกียรติของเหรียญรางวัลนี้นี่ไม่รู้ว่าโดนลดค่าไปขนาดไหนนะฮะเพราะอะไร เพราะว่า บุคคลที่ได้รับเหรียญรางวัลเหล่านี้เนี่ย เป็นแต่สาวกทรัมป์ทั้งนั้นเป็นคนที่เรียกว่าเชียร์ทรัมป์ สุดลิ่มทิ่มประตู อย่างล่าสุดนะครับบรรดาบุคคลที่จะได้เหรียญเหล่านี้เนี่ยเป็นใครเป็นสส ที่เป็นสมุนเป็นสาวกทรัมป์เรียกแบบนี้ก็ได้นะฮะคือเรียกว่าต่อสู้ defend ให้ทรัมป์ในทุกๆเรื่องแล้วก็ต่างตอบแทนด้วยการมอบเหรียญแบบนี้ให้ ก่อนหน้านี้ก็มีนักจัดรายการวิทยุนะครับที่เป็นสายแบบสุดโต่งสาย conservative ก็ได้เหรียญนี้เหมือนกันก่อนหน้านี้มีนักกอล์ฟเพราะอะไรเพราะทรัมป์ชอบเล่นกีฬากอล์ฟ ก็เลยมอบเหรียญนี้ให้กับนักกอล์ฟที่เป็นอันดับต้นๆของประเทศนี่นะฮะก็ถือว่าเป็นอีกประเด็นที่น่าสนใจนะครับทีนี้มาดูความเคลื่อนไหวของว่าที่ประธานาธิบดีคนใหม่นะครับนั่นก็คือโจไบเดนนะในประเด็นของการถอดถอนทรัมป์ ไบเดนเองก่อนหน้านี้บอกไว้แล้วนะครับว่าเขาเองจะไม่ยุ่ง กับเรื่องของการถอดถอน โดยจะโฟกัสไปที่เรื่องของการบริหารประเทศการทำงานของรัฐบาลชุดใหม่มากกว่า ฝ่ายบริหารก็ทำหน้าที่ของฝ่ายบริหารไป จะไม่ไปแทรกแซงสภาคองเกรสกระบวนการถอดถอนซึ่งเป็นเรื่องของฝั่งนิติบัญญัติ ไบเดนเองล่าสุดเมื่อวานนี้ก็มีความเคลื่อนไหวนะครับ เมื่อวานนี้ไบเดนได้ถ่ายทอดสดนะครับการรับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า เข็มที่สอง ของบริษัทไฟเซอร์นะครับก็เข็มแรกตอนประมาณสักสามอาทิตย์ที่แล้วไบเดนก็ฉีดโชว์เหมือนกันถ่ายทอดสดเหมือนกัน มาเมื่อวานนี้ก็ถ่ายทอดสดอีกนะครับแต่ทีนี้ คนไม่ได้โฟกัส ที่แค่เรื่องวัคซีนอย่างเดียวสิฮะ คนโฟกัสด้วยว่าไบเดนจะคอมเมนต์อะไรบ้างปรากฏเมื่อวานนี้ก็น่าสนใจไบเดนบอกแบบนี้ครับท่านผู้ฟัง บอกว่าเขาเนี่ยไม่กลัวครับ ไม่กลัวที่จะสาบานตนรับตำแหน่งในที่ที่ปกติจัดขึ้นทุกๆสี่ปี นั่นก็คือบนปรำพิธี ที่สร้างขึ้นอยู่ด้านนอกอาคารรัฐสภา ซึ่งถ้า ทุกคนเห็นก็คงจะรู้ดีนะฮะว่าก็คือสถานที่เดียวกันนี่แหละกับที่กลุ่มผู้ชุมนุมสนับสนุนโดนัลด์ทรัมป์ ได้ไปล้อมได้ไปบุกได้ไปยึดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วคือคนอาจจะตั้งคำถามเยอะนะครับว่าเอ๊ะแล้วแบบนี้ไบเดนจะมีความปลอดภัยแค่ไหนการรักษาความปลอดภัยจะเป็นยังไงไบเดนจะเป็นอันตรายไหมเพราะแน่นอนว่าม็อบเนี่ยตอนนี้สลายไปแต่เบื้องลึกเบื้องหลังยังคงมีการวางแผนอยู่เสมออาจจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นไหม แต่ไบเดนเมื่อวานนี้ก็ยังคงยืนยันนะฮะว่าเขาเอง มั่นใจครับไม่กลัว ที่จะ ทำพิธีสาบานตน ในพื้นที่ภายนอกอาคารรัฐสภานะครับไบเดนก็พูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วอีกนะบอกว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมากครับที่จะต้อง ไปโฟกัส กับการทำให้คนเหล่านี้เนี่ย คนที่ไปเรียกว่าต้องการที่จะสร้างความแตกแยกในสังคมสร้างความโกลาหลวุ่นวายไปเป็นภัยข่มขู่คุกคามต่อชีวิตคนอื่นทำลายทรัพย์สินสาธารณะสร้างความเสียหายต่างๆเนี่ยไบเดนบอกว่า หลังจากนี้ ต้องโฟกัสเลยฮะว่าต้องนำคนเหล่านี้มาลงโทษให้ได้ ตามกฎหมาย แล้วก็ ไบเดนเองนะครับบอกได้ว่าเขาได้มีการพูดคุยเหมือนกันกับสวหลายๆคนนะครับก่อนที่จะมีการลงมติ เกี่ยวกับการถอดถอนทรัมป์ออกจากตำแหน่งในเร็วๆนี้ ไบเดนบอกนะครับว่าเขาอยากจะให้สวเนี่ยแบ่งเวลา นะครับ ออกเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ ออกเป็นครึ่งต่อครึ่งนะครับคือแยกกันแบบนี้ สมมุติไปทำงานหนึ่งวันเนี่ย ครึ่งวัน ทำเรื่องเกี่ยวกับการถอดถอนทรัมป์ไป ส่วนอีกครึ่งวัน ก็คือไปพิจารณาไต่สวนรับรองบุคคลที่ไบเดนเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งในคณะรัฐมนตรีรวมไปถึงอีกหนึ่งกฎหมายที่สำคัญ นั่นก็คือการผ่านร่างกฎหมายช่วยเหลือเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจจากโควิด สิบเก้า ที่ ช่วงที่ผ่านมาทรัมป์ก็ยื้อนะครับเอ่อฝั่งของพรรครีพับลิกันเดโมแครตก็ตกลงกันไม่ค่อยได้ก็คุยกันไปไม่ค่อยรู้เรื่องเดี๋ยวต้องออกมาอีกนะครับกฎหมายเยียวยาตรงนี้ไบเดนบอกว่าจะไปโฟกัสแต่เรื่องของการเมืองเรื่องของการถอดถอนทรัมป์อย่างเดียวไม่ได้นะครับต้องเน้นเรื่องของการเยียวยาเศรษฐกิจแล้วก็เรื่องของการบริหารประเทศช่วย confirm หน่อยก็แล้วกันนะฮะสำหรับคนที่จะมาเป็นสมาชิกครม.ชุดใหม่นะครับแน่นอนครับตอนนี้นอกจากเรื่องของเหตุการณ์ที่เป็นผลพวงเป็น after shock จากเรื่องสัปดาห์ที่แล้ว ยี่สิบ มกราคมนี้ก็ต้องจับตาเหมือนกันกับพิธีสาบานตนของโจไบเดนนะครับ ตอนนี้ล่าสุดครับมีการเปิดเผยธีมของงานออกมาแล้วนะครับชื่อว่าอเมริกายูไนเต็ดหรือว่า อเมริกาที่รวมกันเป็นหนึ่งเดียวนะครับ ปรากฏว่า โดยปกติแล้วเนี่ย ในการสาบานตน ในวันที่ ยี่สิบ มกราคม พอสาบานตนเสร็จช่วงประมาณเที่ยงเที่ยงปุ๊บ ก็จะมีกิจกรรมอะไรต่างๆตามมาอีกมากมาย แต่แน่นอนปีนี้เป็นยุค New Normal นะครับ พิธีสาบานตนก็เหมือนกัน ปกติแล้วเนี่ยพอสาบานตนเสร็จก็จะมีการเดินขบวนพาเหรดไป จนถึงใกล้ๆกับทำเนียบขาว ปีนี้ก็จะไม่มีนะครับ มีงานเลี้ยงที่สภาคองเกรสก็คือพอประธานาธิบดีคนใหม่สาบานตนปุ๊บก็เหมือนไปโชว์ตัวให้บรรดาสสสวได้เห็นหน้าค่าตา ปีนี้ ก็จะไม่มีเหมือนกันนะครับ ผู้ชมเองฮะผู้ที่เข้าไปเป็นสักขีพยานในการสาบานตนที่มากันเป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ยในแต่ละครั้ง ปีนี้ไม่มีนะครับไม่ต้องการให้เดินทางกันมา แล้วพื้นที่โล่งๆ บริเวณ ปรามพิธีบริเวณตรงใจกลางกรุงวอชิงตันดีซีตรงนั้นเนี่ยที่ปกติจะเห็นคนแออัดยัดเยียดเต็มกันไปหมดเนี่ย พอถ่ายภาพมุมสูงมันจะไม่ดู โล่งโจ้งเลยหรือนะครับทางทีมงานของไบเดนก็มีวิธีเหมือนกันครับเขาจะใช้แบบนี้เขาจะเอา ธงชาติของสหรัฐในรูปร่างที่ไม่เหมือนกันไซส์คนละไซส์กันเนี่ยนะฮะเอามาปูต่อๆกันนะครับถึง หนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ผืนครับเพื่อเอามาเป็นตัวแทนของผู้ชมที่ปีนี้ไม่ได้เดินทางมาเป็นสักขีพยาน ก็จะใช้ธงของสหรัฐนี่แหละ เป็นตัวแทนของชาติคือไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นผ่านมาสุดท้ายต้องคำนึงสูงสุดคือทำยังไงให้ประเทศเนี่ยไปต่อให้ได้นะครับทีนี้ พอไม่มีการเดินขบวนพาเหรดพอไม่มีการ จัดงานเลี้ยงนะครับที่สภาคองเกรส แล้วไบเดนจะทำอะไรหลังจากสาบานตนเสร็จก็มีการประกาศออกมาแล้วนะครับว่าทั้งโจไบเดนทั้งกามาลาแฮร์ริส รองประธานาธิบดีหญิงคนแรกของสหรัฐเนี่ยนะครับแล้วก็ คู่สมรส ก็จะเดินทางครับไปที่สุสานแห่งชาติที่เมืองอาร์ลิงตันของรัฐเวอร์จิเนียอยู่ใกล้ๆกันนะครับกับกรุงวอชิงตันดีซีจะไปวางพวงมาลาที่สุสานของทหารนิรนามครับ แล้วไม่ได้ไปกันแค่นี้ฮะ จะมีอดีตประธานาธิบดีที่ยังมีชีวิตอยู่ เดินทางมาพร้อมกับคู่สมรสด้วยไม่ว่าจะเป็นบารักโอบามาจอร์จ ดับเบิลยู บุชแล้วก็บิลคลินตันนะครับซึ่งแน่นอนพอมาพร้อมกับคู่สมรส บิลคลินตันมา ภรรยาเขาก็ต้องมาด้วยนะครับนั่นก็คือฮิลลารีคลินตัน นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งความต้องการเลยครับของประธานาธิบดีไบเดนคนใหม่ ในการที่จะแสดงให้เห็นถึง ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันไม่ว่าคุณจะเป็นเดโมแครตไม่ว่าคุณจะเป็นรีพับลิกันสุดท้ายชาติต้องมาก่อนนี่นะฮะเพราะว่าอย่างจอร์จ ดับเบิลยู บุชก็มาจากรีพับลิกันใช่ไหมฮะบิลคลินตัน โอบามาก็มาจากเดโมแครต ก็นี่คือสิ่งที่ไบเดนเนี่ยอยากแสดงให้เห็นไม่เหมือนกับทรัมป์คือ ได้ก้าวข้ามผ่านนะครับยุคของทรัมป์ไปแล้วยุคแห่งความแตกแยกคราวนี้มาสู่ยุคของการรวมกันเป็นหนึ่งตามธีมของไบเดนที่บอกไปนะครับนั่นคืออเมริกายูไนเต็ด แน่นอนครับพูดชื่อประธานาธิบดีมาเหล่านี้โดนัลด์ทรัมป์ประกาศอยู่แล้วนะครับว่าเขาจะไม่มาร่วมงานในพิธีสาบานตนซึ่ง ไบเดนเองก็บอกว่าดีแล้วไม่ต้องมาหรอกนะฮะคงไม่อยากจะเห็นหน้าสักเท่าไหร่ในขณะที่ รองประธานาธิบดีไมค์เพนส์เนี่ย มีข่าวว่าจะมานะฮะ จะมาครับในขณะที่ทรัมป์ไม่มาเพนส์มาสองคนนี้คงจะแตกหักกันไปแล้วมองหน้ากันอาจจะไม่ติดคุยกันตอนนี้ผ่านมาเกือบอาทิตย์ก็ไม่ได้คุยกันเลยนะครับทีนี้ก็มีบอกเหมือนกันนะครับว่า แล้วสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งอย่างเมลาเนียทรัมป์ล่ะจะไปร่วมงานสาบานตนของไบเดนไหม มีรายงานข่าวบอกว่าเมลาเนียทรัมป์ก็ไม่น่าจะไปเหมือนกันนะครับก็คือมีข่าวว่าทั้งคู่ครับทั้งทรัมป์ทั้งเมลาเนียเนี่ยจะเก็บของออกจากทำเนียบขาวหนึ่งวันคือวันที่สิบเก้ามกราคม แล้วทั้งคู่ก็จะขึ้นเครื่องบิน ไปที่รีสอร์ทของตัวเองนะครับที่เมืองมาอาลาโกของรัฐฟลอริดาแต่แน่นอนครับแผนอันนี้เป็นรายงานข่าวที่ออกมาเบื้องต้น การเปลี่ยนแปลงต่างๆย่อมเกิดขึ้นได้ ในขณะที่อีกหนึ่งคนครับสำหรับอดีตประธานาธิบดีที่ยังคงมีชีวิตอยู่ นั่นก็คืออดีตประธานาธิบดีจิมมี่คาร์เตอร์ ของพรรคเดโมแครตนะครับปัจจุบันเขาอายุถึงเก้าสิบหกปีแล้วเป็นประธานาธิบดีคนปัจจุบันที่ มีอายุ มากที่สุดที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยนะครับปรากฏว่าจิมมี่คาร์เตอร์ประกาศแล้วนะฮะว่าจะไม่มาเพราะว่าไม่สามารถเดินทางได้ในช่วงโควิดระบาดแบบนี้และยิ่งเจ้าตัวอายุเก้าสิบหกสุขภาพก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ก็เลยเป็นครั้งแรกนะครับที่จิมมี่คาร์เตอร์จะไม่ได้เดินทางมาร่วมพิธีสาบานตนนะครับ ขณะเดียวกันในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยอันนี้ก็ต้องเคร่งต้องเข้มงวดเลยนะครับ เบื้องต้นนะครับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับพื้นที่โดยรอบของกรุงวอชิงตันดีซีเนี่ยประกาศแล้วนะฮะห้ามนักท่องเที่ยวหรือใครก็ตาม เข้ามาบริเวณนั้นบริเวณทั้งอาคารรัฐสภาทั้งทำเนียบขาวทั้งที่บริเวณวอชิงตันมอนูเมนต์นะครับคืออนุสาวรีย์ที่เป็นแท่งๆนะฮะ จนถึงวันที่ยี่สิบสี่มกราคม นอกจากนี้ทางนายกเทศมนตรีกรุงวอชิงตันดีซีก็ประกาศไปตั้งแต่วันที่เกิดเหตุแล้วนะครับว่าเป็นภาวะฉุกเฉินจนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดมกราคมคือให้พิธีสาบานตนผ่านไปก่อนแล้วก็ตอนนี้ มีทหารแล้วนะครับทหารของ กองกำลังพิทักษ์มาตุภูมินะครับ ตอนนี้เนี่ยอย่างน้อยๆภายในวันเสาร์นี้จะเดินทางมาถึง หนึ่งหมื่น นาย แล้วถ้าเกิดมีความต้องการมากกว่านี้ อาจจะมาถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน นายได้ แน่นอนครับความปลอดภัยต้องมาก่อน เพราะว่าล่าสุด เอฟ บี ไอ ออกมาเตือนนะฮะว่ากลุ่มหัวรุนแรงกลุ่มผู้สนับสนุนทรัมป์ยังคงวางแผนอย่างต่อเนื่องที่อาจจะมีการลอบโจมตี ไม่ว่าจะเป็นในกรุงวอชิงตันดีซีหรือว่าอาคารสภาที่ทำการท้องถิ่นของทั้ง ห้าสิบ รัฐทั่วสหรัฐอเมริกานะครับ และนี่แหละครับก็คือทั้งหมดของรายการ Insider Talk ในเช้าวันนี้ ผมกิตติดิษฐ์ ธนดิษฐ์สุวรรณ ลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
แมสพี่มีหรือเปล่า มีหรือเปล่า ต้องมี อย่าลืมใส่แมสกันทุกครั้งเมื่อต้องออกจากบ้าน อยู่ห่างกันอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตรหมั่นล้างมือบ่อยๆ ด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์